ครับคลิปนี้เราจะมาแนะนำเกี่ยวกับ วิธีเลือกซื้อมีดปอกอ้อยหรือว่าที่ขูดผิวอ้อยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณภาพจากสื่อโลกออนไลน์ต่างๆนะครับ ที่นำมาใช้ประกอบในวันนี้นะครับ เรามาดูกันว่า 3 วิธีการในการเลือกซื้อมีดปอกอ้อย ให้น้ำอ้อยมีสีสวยจากประสบการณ์ของผมนะครับ ที่จะมา แบ่งปันวันนี้มี ขั้นตอนในการเลือกยังไงกันบ้างนะครับ 1 ครับทุ่นแรงครับใช้แรงน้อยนะครับ แน่นอนว่าการใช้แรงเยอะเราก็จะเหนื่อยสิ้นเปลืองพลังงานในการ ทำอย่างอื่นเกี่ยวกับการขายน้ำอ้อยนะครับ 2 ครับทุ่นเวลาครับ ใช้เวลาน้อยในการปอกอ้อยให้ได้เยอะนะครับ เมื่อทุ่นแรงแล้วก็ทุ่นเวลานะครับ 3 ครับ ปอกเปลือกอ้อยหรือว่าผิวอ้อยได้สวยเพื่อไม่ให้ มีสิ่งเจือปนในน้ำอ้อยนะครับ ซึ่งถ้าเรา มี 3 วิธีการในการ ปอก เปลือกอ้อยนะครับ เราก็จะใช้เวลาใช้แรงแล้วก็ได้น้ำอ้อยที่มีคุณภาพสวยนะครับ มาดูกันว่า มีดปอกอ้อยหรือว่าที่ขูดผิวอ้อยที่จะมาแนะนำวันนี้ มีอะไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่ เจ้าแรกนะครับ คุณแทนไทยนะครับ CH ตาม ชื่อ Facebook เลยนะครับสำหรับใครที่ ต้องการ มีดปอกอ้อยแบบ 2 ใบมีดหรือว่า 4 ใบมีดนะครับ นี่ครับเราแบบนี้เป็น 2 ใบมีดนะครับ เราก็ใช้อ้อยสอดเข้าไปแล้วก็ใช้แรงดึงนะครับ ตัวนี้ก็ ทุ่นเวลาเราได้ พอสมควรนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็เป็นแบบ 4 ใบมีดนะครับ ก็ การใช้งานก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า มีด จะเยอะกว่านะครับ ก็สอดอ้อยเข้าไปนะครับ ก็ ใช้แรงดึงนะครับผม ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ลองติดต่อสอบถามได้ตาม Facebook ที่ขึ้นให้ นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ ที่ขุดอ้อยของคุณแทนไทยนะครับ ต่อมาเรามาดู ที่ ขูดผิวอ้อยแบบใช้ไฟฟ้าบ้างนะครับ สำหรับแบบนี้ก็ใช้มอเตอร์ดัดแปลงเข้ากับที่ขัดผิวอ้อยนะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้ครับผมใช้ไฟฟ้าขัด ก็ใช้อ้อย ลงไปในร่องนะครับ แล้วก็ ให้ตัวขัดขูดผิวอ้อยออกนะครับ สำหรับใครที่มีความรู้เรื่องช่างนะครับ แบบนี้ก็สามารถหาซื้อมอเตอร์แล้วก็ที่ขัดมาประกอบแล้วก็ดัดแปลงใช้เองได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ โอนจองท่อนพันธุ์อ้อยศรีสำโรง1เข้ามานะครับ ก็มิถุนายนนะครับ ก็จะตัดส่งให้ หลังจากที่พร้อมทำพันธุ์นะครับ ก็จะตัดส่งให้วันเดียวเลยนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับที่ 0942623443 ทั้งเบอร์โทรและ ID Line ครับแม็กครับ